ใต้แป้น STORY มาต่อสิ่งที่ต้องทำของแต่ละทีมในเทปที่สองนะครับสิบห้าทีมที่เหลือนะเริ่มที่ไมอามี่ฮีทเนี่ยเขามองว่าตั้งแต่เสียจิมมี่บัตเลอร์ไปทีมเนี่ยตอนมีจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยเกมรุกก็ห่วยอยู่ละเกมรุกอยู่อันดับที่ยี่สิบพอจิมมี่บัตเลอร์ไม่อยู่แย่ไปกว่าเดิมอีกคราวนี้ทีมเนี่ยต้องพิจารณาดีๆว่าไทเลอร์ฮีโร่หรือแบมมาเดบโยใครจะเป็นผู้นำเกมรุกหรือทีมเนี่ยอนาคตตอนนี้อาจจะหยุดเบรกสักหนึ่งปีปีหน้าไม่ลุ้นอะไรจะอาจจะเตรียมสินทรัพย์เนี่ยจังหวะนี้ต้องดูแล้วว่าทีมเนี่ยจะทำยังไงจะดึงใครมาเป็นผู้นำเกมรุกจะทำยังไงให้ทีมเกมรุกดีขึ้นนี่คือคำถามนะครับทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือ Milwaukee Bucks Milwaukee Bucks เนี่ยเขาห่วงอยู่เรื่องเดียวเลยนั่นคือยานิสอันเทตุคัมโปอนาคตของยานิสเขามองว่าบทสัมภาษณ์ล่าสุดจาก Insight เนี่ยเขามองว่ายานิสเนี่ยตั้งแต่อยู่มาเนี่ยไม่เคยมีความคิดงอแงอยากจะย้ายทีมเลยครั้งนี้แหละเป็นโอกาสที่ยานิสจะมีโอกาสย้ายได้มากที่สุดเขามองว่ามิลวอกกี้บัค ต้องเก็บยานิสให้ได้หรือถ้าจะปล่อยออกไปก็ต้องรีบเดินตลาดต้องได้สินทรัพย์กลับมาให้เหมาะสมที่สุดอนาคตยานิสจะเป็นตัวชี้วัดสโมสรนะครับทีมต่อมานะครับนั่นคือ Minnesotatimberwolves นะ Timberwolves เนี่ยอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ตอนนี้ผู้เล่นที่จะต้องต่อสัญญาเนี่ยมีจูเลียส แลนเดลมีเนสลีดมีนาวอเล็กซานเดอร์วอลเกอร์ซึ่งสามคนนี้ มันเป็นไปไม่ได้เลยถ้าจะเก็บทั้งสามคนเขามองว่าอย่างเก่งเนี่ยเก็บได้สองคนหรือทีมจะไม่เก็บเลยหรือจะเก็บแค่บางคนตรงนี้น่าคิดเขามองว่าการต่อสัญญาในช่วงปิดฤดูกาลการดึงผู้เล่นให้สมน้ำสมเนื้อเติมทีมต่อในอนาคตจุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากว่า Timberwolves จะเดินเกมยังไงจับตาดูสัญญาตรงนี้ให้ดีนะครับทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือ New Orleans Pelicans นะ New Orleans Pelicans เนี่ยเขายืนหยัดแล้วว่าเขาจะไปต่อกับ Zionwilliamson ให้ไซออนเป็นผู้นำของทีมเมื่อไซออนเนี่ยเป็นดาราเบอร์หนึ่งของทีมทะลวงวงในดีเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือเติมปืนรอบไซออนตอนนี้คนที่ยิงไว้ใจได้เนี่ยมีเทเมอร์ฟี่กับซีเจแมคคอรัมยังไม่เพียงพอเขาจะต้องเติมปืนวงนอกเข้าไปอีกการเติมมือสามแต้มคืองานที่พีริแคนต้องทำตลาดนี้นะครับทีมต่อมานะครับนั่นคือนิวยอร์กนิกนิวยอร์กนิกเนี่ยเขาอยากให้จับตามองไปที่ karlanthonytowns พอจบเพย์ออฟพอตกรอบเพย์ออฟมีดราม่าเยอะเหลือเกินทีมไม่พอใจเกมรับไม่พอใจนู่นนี่นั่นเขาเลยมองว่า อนาคตของนิกเริ่มที่ทาวเลยครับ ว่าทีมเนี่ยจะไปต่อกับทาวไหม ซึ่งพอมีทาวกับบรันสันเกมรับไม่ดีเนี่ย ถ้าจะไปต่อ karlanthonytowns ต้องหาเซนเตอร์ที่เป็นอะไรสำรอง เล่นเกมรับดีขันวงในได้ จุดนี้จะเป็นจุดต่อไปที่นิวยอร์กนิกต้องทำงานนะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือโอกลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ โอ เค ซี มีผู้เล่นการันตีแล้วประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ คน เขามองว่าถ้าต่อสัญญาผู้เล่นครบๆเนี่ยจะมี สิบสี่ ที่นั่งที่ถูกจองละ จะเหลือที่ว่างหนึ่งที่ แล้วปีนี้มีสิทธิ์ draft สิบห้า ยี่สิบสี่ สี่สิบสี่ ตรงนี้เนี่ยเขาเลยมองว่าทีมจะเดินเกมยังไงในตลาด draft ถ้าผู้จัดการทีมเนี่ยปล่อยอุสมานเดียงออกไป เหลือสองที่ แล้ว draft เนี่ยไป trade มาให้อันดับสูงขึ้น หรือเอา draft ไป trade ผู้เล่นที่มันเหมาะสมกับ โอ เค ซี เพื่อลุ้นแชมป์ต่อในปีหน้า ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจ เขาอยากให้จับตามองว่าทีมเนี่ยจะขยับยังไงกับที่ว่างที่เหลือน้อยนิด และจะแต่งทีมยังไงต่อให้เป็นทีมระดับท็อป น่าสนใจมากๆนะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือ Orlando Magic Orlando Magic เนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่ต้องทำจริงๆจังๆเนี่ยนั่นคือเติมเกมรุกสักที ตอนนี้ ทีมเนี่ยผู้เล่นไซส์ใหญ่ rebound ดี แต่เกมรุกมันตีบมันตัน เขามองว่า Orlando Magic ต้องหาทางเติม point guard ที่เดินเกมดีๆ ไว้เนื้อเชื่อใจได้ จะยกระดับทีมได้ เปาโลบานเคโดกับฟานวักเนอร์ ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว หาการ์ดหา shooting guard เมจิกจะแกร่งกว่านี้นะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เขามองว่า draft อันดับที่สามของพวกเขาเนี่ยต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะ เด็กที่อยู่ในข่ายเนี่ยอาจจะเป็น เอช เบอรี่ หรือ วี เจ เอช โคม นะครับ นี่คือสองผู้เล่นที่เขาเต็งๆว่าจะ draft เข้ามาร่วมทีม ขอให้ draft ให้เข้าเป้า ซิกเซอร์ น่าจะยังไปต่อได้ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆ พอจอร์จสัญญาโคตรแพง เล่นโคตรไม่คุ้ม จะเคลียร์ต่อหรือจะทนต่อไป จุดนี้น่าสนใจนะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือ Phoenix Suns Phoenix Suns เนี่ยเขามองว่า kd เนี่ยย้ายแน่นอน จุดหนึ่งที่ต้องทำเนี่ยนั่นคือเก็บเดวิน booker ไว้ คนที่เป็นสัญลักษณ์ของสโมสรอยู่กับทีมมาอย่างยาวนาน แล้วยังเป็น shooter ระดับ top ๆในลีก แล้วมีการเล่นที่หลากหลายมากๆ ซันต้องเก็บ booker ไว้ให้ดี แล้วเชื่อเหลือเกินว่า booker เนี่ยเลือกโค้ชใหม่มาด้วยตัวเอง น่าจะยังอยู่กับซันต่อนะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือ Portland Trail Blazers Portland ปีที่แล้วมีช่วงเวลาวูบวาบเข้ามา ตรงเนี้ยต้องดูดีๆว่าทีมเนี่ยจะไปต่อกับชุดนี้ หรือจะทุบทีมทิ้ง ไม่ว่าจะเป็นเจเรมี่แกน มาทิสไทบู เอตัน โรเบิร์ตวิลเลียม มีข่าวพัวพันกับการย้ายทีมทั้งหมด ถึงเวลาแล้วไหม ที่พอร์ตแลนด์ต้องผ่าตัด จุดนี้ต้องดูผู้บริหารว่าจะไปในทิศทางไหนนะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือ Sacramento King Sacramento King เนี่ยมีเดมาเดโรซาน มาริกมัง แซคลาวีน แล้วก็ซาโบนิต แต่ตั้งแต่เสียดีอารอนฟ็อกไปเนี่ย พวกเขาไม่มีการ์ดคนนำทีม เขามองว่ามีเลวีนก็จริง มีมังก็จริง แต่ก็ไม่ใช่ pure point guard เขามองว่าคิงตลาดนี้ต้องหา point guard ดีๆ มาให้ได้นะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือซานอันโตนิโอสเปอร์ สเปอร์ไปต่อกับเวมบี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จุดที่มันต้องเติมเนี่ยในปีนี้เนี่ยพวกเขามีมือ สาม แต้มที่ไม่ดีนัก ดีอารอนฟ็อกเข้ามา ก็ยิง สอง แต้มเป็นหลักไม่ได้เด่นเรื่อง สาม แต้ม เสียคริสพอไปเปอร์เซ็นต์สามแต้มโดยรวมก็จะตกอีก เขาเลยมองว่าสิ่งที่สเปอร์ต้องทำเนี่ยอาจจะเอาสินทรัพย์ไปหามือปืนมาช่วยขยายพื้นที่ให้เวมบี้ น่าจะเป็นการทำทีมที่เหมาะสมกับสเปอร์นะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือโตรอนโตแรปเตอร์ โตรอนโตแรปเตอร์เขามองว่าตอนนี้แกนของทีมเนี่ยเป็นเหล่าดาวรุ่งนะ แบรนดอน อินแกม สกอตตี้ บาร์น อาร์เจ บาเรต เอ็มมานูเอล ควิกรี แต่เขามองว่าอยากให้ทีมเนี่ยเติมมือปืนเก๋าๆ ตัวยิงเก๋าๆ เข้ามาอยู่ในทีม น่าจะช่วยได้ เพราะทีมเนี่ยมีสายตะลุยเยอะเหลือเกิน ถ้ามีตัวยิงที่ไว้ใจได้ โตรอนโตแรปเตอร์จะน่ากลัวขึ้นนะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือ utahjazz utahjazz เนี่ยต้องดูทิศทางของทีม ทีมตอนนี้ยังลุยไม่ได้นะ เขาเลยมองว่าปีที่แล้วเนี่ยมีช่วงวูบวาบชนะขึ้นมา กลัวผู้บริหารกับแฟนๆเนี่ยจะอดใจไม่ไหว จะอยากจะลุยเต็มที่ เขาเลยมองว่าพิจารณาทีมดีๆ ทีมเนี่ยยังไม่พร้อมจะลุย ต้องค่อยๆเก็บสินทรัพย์ เก็บอนาคตตัว draft ไว้ก่อน หรือถ้าจะปล่อยตัวไหนในตลาดนี้ก็เช็คกันดีๆ อย่ารีบอย่าร้อน เชื่อว่าช้าๆ ได้พาเล่นงามนะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือ Washington Wizards Washington Wizards เนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือเขาเก็บผู้เล่นที่มีสัญญาพัวพันมาเยอะ มีเดอร์ตัน สมาร์ท ตรงนี้ต้องมาดูว่าทีมงานผู้บริหารเนี่ยจะจัดการยังไงกับผู้เล่นสัญญาแพงๆ จะเดินทีมในหมากไหน เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ เอาล่ะ นี่คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดในช่วงปิดฤดูกาล คุณคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มา